สวัสดีครับพี่น้องชาววัว กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับ ยังเลี้ยงวัวเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ล้มเลิกโครงการนะครับ แนวทางในการเลี้ยงวัวของผมในช่วงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเลี้ยงด้วยอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับวันละสองมื้อ แต่ส่วนผสมของอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ ตามความเหมาะสมตามตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างที่ทุกท่านได้รับทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้เรามีสถานการณ์ความไม่เรียบร้อยทางด้านชายแดนไทยกัมพูชานะครับทำให้เราไม่สามารถจัดหาเปลือกมันล้างนะครับ ซึ่งปกติเราก็จะได้จากโรงงานแป้งมันสำปะหลังนะครับ ที่อยู่บริเวณชายแดนจังหวัดสุรินทร์นะครับ เมื่อโรงงานเนี่ยไม่สามารถประกอบกิจการได้นะครับ ต้องปิดกิจการไปเนี่ย ทำให้เปลือกมันล้างเนี่ยนะครับ มีการขาดแคลน เราก็เลยต้องใช้วัสดุอื่นเข้ามาทดแทนนะครับ ซึ่งก็ทำให้มีต้นทุนที่แพงขึ้นนะครับ โดยวัสดุที่ผมนำมาทดแทนเปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับ ก็คืออย่างแรกคือกากมันนะครับ อย่างที่สองก็คือข้าวโพดสับหมักนะครับ ส่วนผสมหลักอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ได้แก่หญ้าเนเปียนะครับ ซึ่งผมใช้มื้อหนึ่งประมาณสองแบกนะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณสักหกถังสีนะครับ วัสดุตัวที่สองก็คือกระถินสับสดนะครับ ซึ่งถ้าผมไปปฏิบัติงานไปทำงานอยู่ที่ฟาร์มนะครับ ผมก็จะตัดกระถินมาสับสดให้วัวกินนะครับ ผสมกับเป็นอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ผมไม่ได้อยู่นะครับ ให้ทางครอบครัวดูแลต่อเนี่ย ผมก็จะให้เขาใช้กระถินสับตากแห้งนะครับ เพราะว่าต้องการให้เขาประหยัดแรงงานนั่นเองนะครับ ส่วนผสมที่สามก็คือฝุ่นข้าวโพดนะครับ ส่วนผสมที่สี่อาหารข้นนะครับ ส่วนผสมที่ห้าก็คือปลายข้าวครับ ส่วนผสมที่หกข้าวโพดสับหมักนะครับ แล้วก็ส่วนผสมสุดท้าย ส่วนผสมที่เจ็ดก็คือกากมันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ยังมีกากมันใช้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ล็อตนี้หมดแล้วเนี่ยเราก็คงจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ราคาแพงมากนะครับ เมื่อสับหญ้าสับกระถินเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาวัสดุต่างๆเนี่ยนะครับ มากองรวมกันแล้วก็ใช้มือผสมนะครับ อัตราการให้อาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับ ตอนนี้ผมให้เฉลี่ยตัวละครึ่งถังนะครับ ต่อมื้อนะครับ วันละสองมื้อก็เท่ากับว่าวันละหนึ่งถังนะครับ หลังจากวัวกินอาหาร ที เอ็ม อาร์ เสร็จนะครับ ผมจะก็จะให้กินฟางต่อนะครับ โดยใช้ฟางมื้อละสองก้อน ทั้งวันก็เป็นสี่ก้อนนะครับ ผมใช้เวลาในการเตรียมอาหารและก็ให้อาหารวัวนะครับ ประมาณมื้อละสองชั่วโมงนะครับ มื้อเช้าเนี่ยผมก็เริ่มงานประมาณแปดโมงเช้านะครับ ก่อนสิบโมงเนี่ยผมก็ให้อาหารวัวเสร็จแล้วนะครับ มื้อเย็นก็จะเริ่มงานประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ ประมาณหกโมงครึ่งก็ให้อาหารวัวเสร็จแล้วนะครับ ช่วงนี้ที่ฟาร์มฝนตกทุกวันนะครับ เวลาประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับ บ่ายสามครึ่งถึงบ่ายสี่โมงเย็นเนี่ยฝนก็จะตกแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอุปสรรคอะไรกับเรานะครับ เพราะว่าเราก็ทำงานในร่มกันนะครับ ช่วงที่ฝนยังไม่ตกนะครับ เราก็ไปตัดหญ้ามาเตรียมเอาไว้นะครับ พอส่วนผสมต่างๆเนี่ยมาอยู่ในร่มแล้วนะครับเราเราจึงก็มาสับแล้วก็มาผสมให้นะครับฝนตกหรือว่าฟ้ามืดยังไงก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่าเราอยู่ในร่มและเราก็มีไฟฟ้าส่องสว่างช่วงเวลาระหว่างวันนะครับหลังจากที่ให้อาหารวัวตอนเช้าเสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถที่ไปปฏิบัติภารกิจอย่างอื่นได้นะครับโดยช่วงนี้ภารกิจหลักๆก็คือหว่านปุ๋ยรับรวงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยข้าวก็ได้อายุในการหว่านปุ๋ยแล้วนะครับในพื้นที่ของผมนะครับเขาจะหว่านปุ๋ยรับรวงข้าวกันช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้นะครับไปจนถึงต้นเดือนกันยายนนะครับ กลางเดือนกันยายนเนี่ยข้าวก็จะเริ่มออกรวงแล้วนะครับแล้วก็กลางเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะได้เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วข้าวเบาอย่างพันกขสิบห้านะครับก็จะสุกเร็วกว่าก็จะได้เกี่ยวก่อนนะครับส่วนข้าวหนักอย่างข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้านะครับก็จะสุกทีหลังนะครับแล้วก็จะได้เกี่ยวทีหลังนะครับภายในเดือนพฤศจิกายนนะครับเขาก็จะเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะครับสำหรับท้องที่ของผมนะครับหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จะทำการอัดฟางเก็บฟางนะครับและเมื่อทำการอัดฟางเก็บฟางเสร็จแล้วก็จะได้เข้าสู่ฤดูกาลในการปล่อยวัวไล่ทุ่งนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรเสร็จแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ฤดูกาลปล่อยวัวไล่ทุ่งนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สบายที่สุดสำหรับการเลี้ยงวัวในท้องที่ของผมนะครับช่วงนี้ก็ต้องอดทนกันไปก่อนนะครับเหลือเวลาอีกสามเดือนเท่านั้นนะครับสู้ๆกันต่อไปนะครับสถานการณ์ทางด้านราคาวัวนะครับช่วงนี้ก็ยังปกตินะครับยังเหมือนเดิมนะครับก็คือราคาที่หน้าคอกนั้นจะถูกมากนะครับแต่ในขณะเดียวกันราคาที่ตลาดก็ไม่ใช่ว่าจะถูกสักเท่าไหร่นะครับเท่าที่ผมสืบดูราคานะครับวัวลูกผสมชาโรเล่เนี่ยราคาหน้าคอกนะครับราคาวัวแม่ลูกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่คือราคาที่หน้าคอกนะครับ แต่ที่ตลาดก็ราคาก็จะขยับไปเป็นประมาณหมื่นปลายๆถึง สองหมื่น ต้นๆนะครับราคาระดับนี้นะครับสำหรับคนเลี้ยงที่ซื้อวัวมาเลี้ยงเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ขาดทุนนะครับแต่พ่อค้านายฮ้อยนี่ก็กำไรทุกสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นวัวถูกหรือวัวแพงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพ่อค้าจะกำไรนะครับถ้าเราไม่อยากจะขาดทุนนะครับเราก็ต้องนำวัวไปขายเองที่ตลาดนะครับแต่การที่เราจะนำวัวเข้าไปขายที่ตลาดนั้นนะครับเราก็ต้องขุนวัวของเราให้อ้วนเสียก่อนนะครับตลาดนัดโคกระบือที่ใกล้กับฟาร์มผมที่สุดก็คือตลาดนัดบ้านสวายนะครับตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ตลาดแห่งนี้เป็นที่รับรู้กันว่าเป็นตลาดหลักของวัวสายพันธุ์เนื้อนะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์ชาโลเล่นะครับ ผู้ซื้อหลักๆที่จะเข้ามาตลาดนี้นะครับก็จะได้แก่กลุ่มผู้ซื้อนายห้างจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งก็จะหาวัวไทยตัวไม่ใหญ่มากนะครับราคาประมาณ หนึ่งหมื่น บวกลบนะครับ รายที่สองกลุ่มที่สองที่มาหาซื้อวัวจำนวนมากก็คือเวียดนามนะครับโดยที่นายห้างเวียดนามเนี่ยก็จะซื้อวัวอ้วนนะครับถ้าใครอยู่ในท้องที่จังหวัดสุรินทร์นะครับต้องการจะขายวัวผมแนะนำให้ขุนวัวให้อ้วนก่อนนะครับแล้วก็เอาเข้าไปขายที่ตลาดนัดบ้านสวายได้เลยนะครับรับรองว่ามีนายห้างชาวเวียดนามคอยซื้ออยู่เสมอนะครับการเลี้ยงวัวต้องรู้จักตลาดนะครับเราต้องรู้ว่าเราจะขายตลาดไหนนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจว่าที่ตลาดนะเขาต้องการวัวแบบไหนนะครับในสถานการณ์ที่ กระแสการเลี้ยงวัวตกต่ำแบบนี้นะครับการตลาดยิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับอย่างตัวผมเองก็มีการเตรียมตลาดไว้หลายตลาดนะครับทั้งตลาดอของเวียดนามเองแล้วก็ตลาดในประเทศนะครับเป็นวัวไขมันแทรกนะครับซึ่งล่าสุดเราก็ส่งมอบวัวไปสองตัวนะครับน้ำหนักตัวละหกร้อยกว่ากิโลนะครับ ก็ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทใช้เวลาขุนอยู่ประมาณ แปดถึงสิบ เดือนนะครับก็ถือว่ายังพอมีกำไรอยู่นะครับ ไม่ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรนะครับจะมีโอกาสมีปัญหามีอุปสรรคแล้วก็มีวิกฤตเสมอนะครับแต่ในทุกปัญหาอุปสรรคในทุกวิกฤตก็จะมีโอกาสสำหรับคนที่มองหาโอกาสอยู่ร่ำไปนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องอาพิจารณาให้ดีนะครับใช้ความคิดเยอะๆนะครับการเลี้ยงวัวใช้ทุนใช้เวลาใช้แรงงานค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างฟาร์มของผมเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงวัวครั้งแรกนะครับปัจจุบันเนี่ยผมเลี้ยงวัวมาสี่ปีแล้วนะครับยังไม่ได้ขายวัวสักตัวนะครับและในระหว่างสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ลองผิดลองถูกมาอย่างมากมายนะครับสูญเสียวัวไปก็หลายตัวนะครับผมลงทุนไปแล้วมากกว่าหนึ่งล้านบาทในระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมานะครับเนื่องจากต้องใช้ทุนสูงและใช้ระยะเวลานานนะครับการวางแผนการเตรียมการการเตรียมความพร้อมต่างๆจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับแต่การวางแผนไม่ว่าจะดีแค่ไหนนะครับมันจะต้องมีปัญหามีอุปสรรคเกิดขึ้นมาเสมอนะครับดังนั้นเราจะต้องมีการตรวจสอบมีการวิเคราะห์แล้วก็มีการปรับปรุงเพื่อที่จะนำไปสู่การวางแผนและก็การปฏิบัติใหม่ให้มันดีขึ้นนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาเก่าๆเกิดขึ้นอีกซ้ำนะครับทุกปัญหาที่ผมประสบพบเจอนะครับแล้วก็ทุกวิธีการแก้ไขที่ผมได้ทดลองทำไปนะครับผมก็จะมาทำคลิปลงในช่องของผมแบบนี้นะครับดังนั้นก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการสนใจที่จะรู้เรื่องของการเลี้ยงวัวนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ